วันนี้ซอร่าจะมาแชร์เรื่องการฟังเสียงจากข้างในนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวและการที่ซอร่าอ่านหนังสือมาหลายๆเล่มซอร่าก็ค้นพบว่าการฟังเสียงจากข้างในเนี่ยมันมีประโยชน์ และทำให้ชีวิตเรา ดำเนินไป ง่ายขึ้น แถมหยิบยื่นโอกาสที่ไม่น่าเชื่อให้ด้วยนะคะซอร่าได้อ่านหนังสือของอานิต้า มอริจานีซึ่งเท้าความนิดนึงว่าอานิต้าเนี่ยเขามีประสบการณ์ near death experience ก็คือ ได้ไปเห็นชีวิตหลังความตาย คือเธอได้เสียชีวิตไปแต่เธอก็ได้กลับมา กลับร่างขึ้นมาได้ และเธอก็ไปเห็นโลกหลังความตายได้อย่างชัดเจนมากๆ และกลับมาเล่าได้อย่างชัดเจนนะคะ ชาวต่างชาติให้การยอมรับและให้เครดิตเธอเป็นอย่างมากว่าเป็นคนที่สามารถเล่าเรื่องราวหลังความตายได้เสมือนจริงและฟังดูน่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะ เธอได้สัมผัสและรู้สึกถึง กลุ่มคนที่ให้ความรักและเป็นเหมือนกลุ่มคนที่คอยคุ้มครองเธอตอนที่เธออยู่ในโลกนี้นะคะ กลุ่มคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นญาติหรือเพื่อนๆของเธอที่เสียชีวิตไปก่อน รวมไปถึงกลุ่มคนที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่กลับมีความรัก ที่มีให้เธออย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นกลุ่มคนที่รักเธออย่างแท้จริงและคอยคุ้มครองและให้ความช่วยเหลือเธอมาตลอดนะคะ อานิต้าบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่ตัวเธอนะคะ ทุกๆคนมีคนที่คอยคุ้มครองคุณอยู่นะคะ เหมือนที่คนโบราณเชื่อว่ามีเทพคุ้มครองคุณอยู่มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ทีนี้เนี่ยอานิต้าก็เล่าให้ฟังว่าการที่คุณฟังเสียงจากข้างใน หรือฟังเสียงไก่นั้นมันมาจากคนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ที่คอยไกด์และช่วยเหลือคนเพื่อให้คนดำเนินชีวิตไปได้อย่างเรียบง่ายสะดวกสบาย แถมได้มีประสบการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ หรือประสบการณ์ที่ทำให้คนรู้สึกสนุกกับชีวิตนะคะ ซึ่งอันนี้ซอร่าค่อนข้างยืนยันและ confirm เพราะว่าเกิดขึ้นกับชีวิตของซอร่าเอง และซอร่าค่อนข้างมีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างเยอะก็เลยอยากที่จะแชร์ให้กับทุกคนนะคะ วิธีการที่เราจะฟังเสียงจากข้างใน คือคุณต้องตั้งจิตตั้งคำถามไปก่อน จากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย พอซอร่าอยากได้อะไรบางอย่างหรืออยากจะทำอะไรให้สำเร็จ ซอร่าก็จะตั้งคำถามในใจ และภายในวันหรือ2วัน หรือบางครั้งอาจจะเป็นอาทิตย์ ซอร่าจะได้คำตอบ คำตอบจะมาในตอนที่ซอร่ามีจิตนิ่งที่สุดนะคะ หรือมีใจเป็นสมาธินั่นเอง ส่วนใหญ่ มันจะเกิดขึ้นตอนที่ซอร่ากำลังทำอะไรที่แบบจิตนิ่งๆ เช่นแบบกำลังทำความสะอาดบ้าน หรือบางครั้งเวลาไปออกกำลังกายตอนที่วิ่งแล้วออกกำลังกายอยู่คือจิตมันนิ่งๆอยู่ดีๆ information หรือข้อมูลมันจะเข้ามา คำตอบมันจะเข้ามาในหัว เนี่ยแหละคือคำตอบที่เป็นไกด์หรือเสียงจากข้างในที่เราต้องฟังและทำตามมันนะคะ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันคือเสียงจากข้างในหรือเสียงไกด์หรือมันคือเสียงจากหัวของเราหรือสมองของเรา ซึ่งเสียงจากสมองของเราก็คือ survival mode นะคะ เสียงที่มันไกด์เข้ามาหรือเสียงที่เป็นเสียงข้างในเนี่ย มันจะชัดและเคลียร์มากๆ หลายครั้งเนี่ยซาร่าจะเห็นเป็นภาพขึ้นมา หรือบางครั้งมันเหมือนแบบอยู่ในอีกมิติหนึ่ง คือมันเห็นทั้งภาพรู้สึกและเป็นข้อมูลเข้ามาพร้อมๆกัน คนจะรู้สึกว่ามันสนุก คนจะรู้สึกตื่นเต้นไปกับมัน คนจะรู้สึกว่ามันใช่ คนจะรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะต้องทำ มันจะค่อนข้างเคลียร์ ค่อนข้างชัดเจน แต่ถ้ามันเป็นเสียงจากสมองของเราหรือ survival mode มันจะเข้ามาในรูปแบบที่มันเถียงกัน มันจะคอยเถียงว่าอย่าทำเลย ถ้าทำแล้วอาจจะเป็นแบบนี้ หรืออาจจะเป็นสองแง่สองมุมเข้ามา และที่สำคัญมันจะวนอยู่ในหัว วนอยู่อย่างนั้น ถ้าสิ่งที่เราคิดหรือ information ที่มันเข้ามามันคิดวนอยู่อย่างนั้น มันไม่ใช่เสียงไกด์หรือว่ามันไม่ใช่เสียง ข้างในนะคะ มันคือเสียงจากสมอง survival mode ที่คอยเถียงคอย limit เรา ในการที่เราจะ ประสบ ในสิ่งที่เราคู่ควรนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ซอร่าได้ไปเรียนสัมมนากับวิมฮอฟที่โปแลนด์นะคะ ทีนี้เนี่ย ซาร่าก็วางแผนว่าในเมื่อเราจะไปยุโรปอยู่แล้วเนี่ยเราก็เที่ยวเมืองใกล้ๆไปด้วยเลยซาร่าก็เลยตัดสินใจที่จะเที่ยวปรากและเวียนนา และซื้อตั๋วจากเมืองไทยคือไปกับเวียนนา ทีนี้การเดินทางระหว่างเวียนนากับปรากซาร่าก็เลือกที่จะเดินทางด้วยรถไฟนะคะ ทีนี้ขากลับเนี่ยซาร่าก็คิดว่ามันก็คงจะดีถ้าเราขับรถกลับ จากโปแลนด์ลงมาถึงเวียนนา เราจะเห็นเมืองและประเทศระหว่างทางได้ตลอดทางมันก็คงสนุกดี และซาร่าก็แอบคิดว่า มันคงจะดีถ้าเราสามารถที่จะหาเพื่อนนั่งรถตลอดทางกลับมา มันก็คงจะสนุกดี ส่วนมันจะเกิดขึ้นยังไง ก็เดี๋ยวค่อยไปดู เอาซาร่าก็เลยไม่ได้วางแผน แล้วก็ปล่อยไปที่อันนอน อะไรจะเกิดก็เกิด แย่ที่สุดก็คืออย่างมาก แล้วก็แค่เดินทางกลับไปที่ปราก แล้วก็หารถเช่ารถกลับมา นี่คือสมอง survival mode นะคะ ที่มันคิดวางแผนไว้แล้วว่า โอเค ถ้าเธออยากที่จะกลับจากโปแลนด์ไปเวียนนาด้วยการขับด้วยรถยนต์เนี่ย เธอก็แค่ไปเช่ารถ แต่ทีนี้ซอร่า มีไกด์อะไรบางอย่างที่เข้ามาว่าปล่อยไปที่อันนอน อะไรจะเกิด ก็จะเกิด ทีนี้พอไปถึงในงานสัมมนา เสียงจากข้างในมันก็ขึ้นมาว่ามันจะต้องมีใครสักคน มาจากออสเตรีย แล้วก็ เราก็แค่ไปถามว่าเขากลับยังไง เราจะขอติดรถเขาไปนะคะ คนส่วนใหญ่ที่มาที่งานสัมมนาคือเดินทางไปที่ปราก แล้วก็นั่งรถของทีมงานเดินทางไปที่โปแลนด์แทบจะ 100% เลย เราก็คิดว่าความเป็นไปได้ก็คือ อาจจะหาเพื่อน ตอนขากลับไปที่ปรากจากปรากเดินทางไปที่เวียนนานี้เนี่ยเสียงจากข้างในมันก็บอกว่าให้ลองไปถามครูสอนที่เป็นชาวออสเตรียว่า เขาจะกลับออสเตรียยังไงเราจะขอกลับกับเขาได้หรือเปล่า และแน่นอนเขาจะกลับออสเตรียและสิ่งที่น่าทึ่งก็คือเขาขับรถมาที่งานแล้วเขาจะขับรถกลับไปที่ออสเตรียถึงตรงนี้ทุกคนก็คงเดาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นซอร่าได้ในสิ่งที่ซอร่าตั้งจิตและขอว่าซอร่าอยากที่จะนั่งรถยนต์จากโปแลนด์ไปถึงเวียนนาได้เห็นเมืองต่างๆระหว่างทางและได้มากกว่าสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ครูสอนที่เขาขับรถพาซอร่ากลับเนี่ยเขายังแซวซอร่าเลยว่าโอ้โหเธอโชคดีมากเลยนะที่พวกฉันเนี่ยจะกลับออสเตรียและขับรถมาขับรถเธอไปส่งจากโปแลนด์ถึงเวียนนาฟรีๆยิ่งกว่านั้นเป็นผู้ชายหล่อสองคนอีกต่างหากนอกจากซอร่าจะได้เดินทางฟรีจากโปแลนด์ไปถึงเวียนนาได้เห็นวิวตามความตั้งใจตลอดทางที่สำคัญไม่ต้องขับรถเองแต่กลับเป็นผู้ชายสองคนที่หน้าตาหล่อ ขับรถพาซอร่าไปถึงเวียนนานะคะซอร่าขอแชร์เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันสนุกมากๆแล้วก็เป็นมากกว่าที่เราคาดหวังไว้ถ้าคุณคาดหวังหรือใช้สมองในการที่จะไปวางแผนหรือ control มันประสบการณ์ชีวิตที่คุณจะได้มันจะจำกัดแต่ถ้าคุณปล่อยไปที่ unknown คุณแค่ตั้งจิตว่าคุณอยากได้ประสบการณ์แบบไหนคุณต้องการอะไรและปล่อยมันไป แน่นอนเทพพระเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเชื่อ เขาจะให้ความช่วยเหลือแถมส่งสัญญาณเป็นไกด์เป็นเสียงจากข้างใน มาให้คุณนะคะซอร่าหวังว่าเรื่องราวที่ซอร่าแชร์จะ inspire และสร้าง awareness ให้กับทุกคนกลับไปฟังเสียงจากข้างใน ที่มันคอยช่วยเหลือคนอยู่นะคะ